สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาด ผู้คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงลิงกันใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับสัตว์อีกหนึ่งชนิด ที่มีความเหมือนมนุษย์ไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมด้านสติปัญญา สังคม อารมณ์ รวมถึงพฤติกรรมทางเพศ เจ้าสัตว์ที่เราพูดถึงนั่นก็คือ เจ้าโลมานั่นเองค่ะ เป็นสัตว์โลกที่ทุกคนรู้จักในนามของสัตว์น่ารัก ซึ่งมันจะมีความ Amazing แค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ เรามารู้จักลักษณะทั่วไปของโลมากันก่อนเลยค่ะ โลมาเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในมหาสมุทร รูปร่างนะคะจะมีลักษณะเรียวยาวคล้ายกระสวย ส่วนใหญ่จะมีปลายปากยื่นแหลมออกมา แต่ก็จะมีบางชนิดที่มีลักษณะหัวปลายมนคล้ายรูปแตงโมค่ะ ส่วนหางของโลมานะคะ จะมีลักษณะหางแบนแนวนอน เพื่อช่วยในการกระพุ้งน้ำในแนวขึ้นลงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้โลมายังมีอวัยวะต่างๆ ที่คล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปค่ะ ก็คือมีจมูกเพื่อไว้ในการหายใจ แต่จมูกนั้นจะต่างไปจากจมูกของสัตว์อื่น เพราะว่าจะตั้งอยู่กลางกระหม่อมเป็นรูกลม เพื่อให้สะดวกต่อการเชิดหัวขึ้นหายใจเหนือน้ำค่ะ
ลักษณะด้านสติปัญญาของโลมา โลมาเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดมาก เชื่อว่าความฉลาดของโลมานั้นเทียบเท่าเด็กตัวเล็กๆ หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะฉลาดกว่าชิมแปนซี ที่เป็นเช่นนั้นเพราะโลมามีขนาดของสมองเมื่อเทียบกับลำตัวแล้วนับว่าใหญ่มาก แถมภายในสมองยังซับซ้อนอีกด้วย โดยเฉพาะโลมาปากขวดถึงกับมีขนาดของสมองเมื่อเทียบกับลำตัวใหญ่แล้ว ถือเป็นสัตว์ที่มีขนาดของสมองใหญ่เป็นที่สองรองจากมนุษย์ และสมองส่วนซีรีบัมอันเป็นส่วนของความจำและการเรียนรู้ ก็มีขนาดใหญ่มาก เป็นศูนย์รวมของประสาทการรับกลิ่น การมองเห็น และการได้ยิน จนอาจเชื่อได้ว่าแท้จริงโลมาอาจมีความฉลาดเทียบเท่ากับมนุษย์ก็เป็นได้ เรามาชมวิดีโอที่แสดงถึงความสามารถด้านสติปัญญาของโลมากันเลยค่ะ
การขยายพันธุ์ของโลมา โลมาเป็นสัตว์ที่มีเพศแยก ออกลูกครั้งละตัว โดยจะคลอดส่วนหางออกมาก่อน เพื่อให้ส่วนของช่องหายใจเป็นส่วนสุดท้ายที่ออกมาสัมผัสน้ำทะเล ลูกโลมาเมื่อแรกคลอดออกมาจะมีขนาดประมาณ 40% ของขนาดตัวแม่ สามารถว่ายน้ำได้โดยทันที โผล่ขึ้นมาสูดอากาศหายใจครั้งแรกทันทีที่คลอดออกมา หลังจากนั้นจะว่ายน้ำติดตามแม่และกินอาหารจากต่อมน้ำนมที่อยู่สองข้างของช่องคลอดแม่ ต่อไปเรามาชมวิดีโอการคลอดลูกของโลมากันเลยค่ะ